สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้อยู่กับพึ่งแล้วก็พี่ชัยนะคะคุณผู้ชมวันนี้เนี่ยเราเอาใจคนที่กลัวแก่นะคะคนที่ไม่อยากแก่คนที่อยากดูแลตัวเองเกี่ยวกับเส้นผมวันนี้เรามีแบรนด์ชั้นนำระดับประเทศเลยคุณผู้ชมนั่นก็คือแบรนด์ของ
สวัสดีค่ะ
BSC Hair Care นั่นเองนะคะเป็นอะไรไปไม่ได้นอกจากการปิดสีผมคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมท่านใดที่ชมอยู่ตอนนี้รู้สึกเฮ้ยพี่ชัยขามันเริ่มขาวมาแล้วสิ
อืม เริ่มเห็นแล้วฤดูการเปลี่ยนแปลงแล้วเออ
ใช่แล้วผลิตภัณฑ์เปลี่ยนสีผมสมัยนี้คุณผู้ชมเป็นเหมือนพึ่งมามันเหม็นเหลือเกินมันฉุนเหลือเกินถ้าคุณยังใช้สิ่งเหล่านั้นอยู่เชื่อไหมผมคุณจะบาง
อ่า
ผมคุณจะเสียแล้วคุณจะแก่สมวัยจริงๆพี่
วันนี้คุณผู้ชมครับตัวเลือกใหม่ทางเลือกใหม่แต่จริงๆแล้วเป็นสินค้าขายดีจาก BSC ครับคุณผู้ชมครับวันนี้ไม่ได้มากับใครที่ไหนเป็นผู้เชี่ยวชาญที่หลายๆคนที่ติดตาม BSC อยู่น่าจะคุ้นหน้าคุ้นตาเป็นอย่างดีอยู่กับผู้เชี่ยวชาญผลิตภัณฑ์ hair care จาก BSC นะครับพี่นกสุดสวัสดิ์ครับสวัสดีพี่นกครับ
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
พี่นกค่ะ
พี่นกคือผู้ประทานความดูดีบน
สวัสดีค่ะ
โอ้โห
ผมของเรา <laughs> ปิดลงไปแล้วเนี่ยนะครับสีมันจะดูสวยมีประกายแล้วก็มีหลายเฉดที่คุณผู้ชมได้เลือกใช้ได้ด้วยนะฮะ
ค่ะ ได้เลยค่ะ
ก็ในเรื่องของสีผมเองนะคะตอนนี้นะคะเรามีทั้งหมดสามสีนะคะ
ค่ะ
อ่า
ก็จะเป็นน้ำตาลเข้ม
ครับ
นะ
อืม
ผม
แล้วก็จะเป็นน้ำตาลเข้มประกายแดงนะคะแล้ว
ค่ะ
อืม
ก็จะเป็นน้ำตาลอ่อนช็อกโกแลต
โอ
ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมเนี่ยชอบเฉดไหนนะคะแต่หลักสำคัญจริงๆเลยนะคะในส่วนของที่เป็นสีผมของ
้ อืม
BSC Hair Color เนี่ยทำไมปัจจุบันนี้ของเราถึงขายดีมาก
ค่ะ
อืม
นะคะเนื่องจากว่าที่สำคัญเราไม่มีแอมโมเนีย
นี่ไงจุดเด่นเลย
อ่านี่คือจุดสำคัญนะว่า
อืม
เราไม่มีแอมโมเนียเพราะแอมโมเนียตัวนี้แหละมันเป็นตัวที่เวลาใครใช้แล้วเนี่ยจะรู้สึกว่ามีกลิ่นฉุน
ใช่ครับ
จริงค่ะพี่นก
อ่าผมเกิดการเสียกระด้างแข็งนะคะ
ถูกทำลายอ่าอืม
อย่างที่น้องๆบอกว่าอุ๊ยทำไมทำออกมาแล้วว่าสีผมเราถึงแบบแข็ง
อ่า
นะแล้วก็แสบด้วยนะคะ
จริงค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้เองนะคะของ BSC เน้นเลยว่าเราไม่มีแอมโมเนีย
อืม
และที่สำคัญคือเม็ดสีนะคะมีโมเลกุลที่เล็กมากตัวนี้เม็ดสีเรานำเข้าจากอเมริกา
ว้
โอ้โห
นะคะพี่บอกก่อนเลยนะ
าว
ไว้ใจได้เลยนะฮะ
อ่าไว้ใจได้เลยแล้ว
สมชื่อ
อ่า
บี เอ
อ่
จริงจริง
สซี
านะคะ
จริงอืม
และที่สำคัญก็คือเรามีตัวบำรุง
อ่า
อ่าตัวนี้ในส่วนของสีเองนะคะเรามีตัวบำรุงจากน้ำมันจากมะกอก
ค่ะ
อืม
นะคะแล้วก็จะมีพวกวิปโปรตีนด้วย
อ๋
อ่า
นะคะตัวนี้เป็นสารสกัดจากถั่วเหลือง
อ
โอ้โห
นะคะอันนี้คือสิ่งสำคัญทำออกมาแล้วผมนุ่ม
อ่าสลวยสวยเก๋แล้วได้เฉดได้ประกายที่คุณผู้ชมเลือกจริงๆ
นุ่มด้วย ถูกต้องค่ะ
แล้วคุณผู้ชมค่ะอยากกระพริบตาวันนี้ขออนุญาตให้พี่นกถือนิดนึง
อ่า โอ้ย
เพราะวันนี้พี่นก
วันนี้เรามาเป็นเซต
<laughs> ชอบจังเลย
เซตใหญ่
อ่า
นะวันนี้หนึ่งโหล
โอ้โห
โอ้โห
เป็นไงคะ
จุ
สิบสองกล่องอ่า
หนึ่งโหลสิบสองกล่อง
อือ
และช่วงนี้โควิดเพราะ
ใช่
อ่า
ฉะนั้นก็
ค่ะ
อยู่บ้านทำผมไป <laughs> เออ
สามารถอยู่บ้านทำผมได้เลย
เข้าร้านเสริมสวยไม่ได้สวยอยู่บ้านได้
อ่า
อ่าใช่ค่ะ
แล้ว
แล้ว
นะคะ
แล้วเซตเซตนี้ใช้ง่ายๆเพราะคุณไม่จำเป็นต้องเป็นช่าง
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ก็สามารถทำได้ด้วยตัวเองเพราะเราสองคน
อ่ะ
เราใช้กับพึ่งทำมาแล้ว
ถูกต้อง
ทำมาแล้วทำง่ายล้างออกหมดจริงๆคุณผู้ชมอ่า
อ่าใช่ไหมคะ
จริงคุณผู้ชมแล้วมันไม่มีกลิ่นแบบกลิ่นแอมโมเนียเลย
อืมหอมด้วย
อันนี้คือจุดสำคัญเลยนะ
จริงค่ะ
อ่า
ว่า โดยเฉพาะคนที่ผมขาวเนี่ยถามว่า วัยมันเริ่มมากขึ้นเนาะ
ใช่
ใช่ค่ะ
ถ้าเราได้สูดดมในเรื่องของที่มีแอมโมเนียเข้าไปในร่างกายเนี่ยอันนี้ไม่ดีต่อสุขภาพนะ
ครับ อ่า
รู้ๆกันอยู่แล้วว่าปอดเปิดนี่เสียนะ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้บอกเลยว่าไม่มีกลิ่นเพราะฉะนั้นเนี่ยสูดยังไง ก็หอม
อ่า
นะเพราะว่าเรามีส่วนผสมของน้ำมันมะกอกเข้าไป
นี่แหละ
นะคะเป็น
อืม
นะฮะ
ตัวบำรุงอันนี้คือสิ่งสำคัญนะคะ
อืม
อืม แล้ววันนี้นะคะมาจุมาก
วันนี้ วันอ่าวันนี้เซตหนึ่งคือหนึ่งโหลสิบสองกล่องคุณผู้ชมเลือกไปสิบสองกล่องเนี่ยเป็นสีเดียวเฉดเดียวเลือกเหมือนกันทั้งหมดเอาไปเลยนะ
ใช่ค่ะสามสีนะคะ
อืม
คุณเลือกเลยค่ะ จะเป็นน้ำตาลอ่อนช็อกโกแลตนะคะ น้ำตาลเข้มหรือว่าน้ำตาลเข้มประกายแดงเลือกเลย สิบสอง กล่องคุณผู้ชม แถมฟรีทันทีเลยนะคะ วันนี้ค่ะคุณผู้ชมจะได้ก็คือมีตัวหมักผมที่พี่นกบอกว่ามันเป็นโคลนแบบลาวาหมักผมดีท็อกผมนะคะ สองร้อยมิลลิลิตร มูลค่า หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ แล้วก็ยังมีโทนิกนะคะบำรุงเส้นผมอีก สี่สิบมิลลิลิตร นะคะ มูลค่า สองร้อยเก้าสิบห้า บาท แล้วก็มีตัว Glossy Hair Treatment Wax นะคะ สองร้อยมิลลิลิตร มูลค่า หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท ทั้งหมดเนี่ยคิดรวมกันแล้วนะคะ จะราคาอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบสาม บาท วันนี้คุณผู้ชมกดไม้ทันนะคะเฉพาะช่วงนี้เท่านั้นนะคะ พิเศษ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ กดมาเลยนะคุณผู้ชมสินค้าคุณภาพดีๆแบบนี้นะคะ จาก บี เอส ซี Hair Care นะคะ ศูนย์ สอง สอง สาม แปด แปด เก้า แปด เก้า ค่ะ
ตอนช่วงนี้คุณผู้ชมครับมีอีกหนึ่งท่านผมสีขาวขึ้นเยอะมากและอยากมาทดลองประสิทธิภาพจาก บี เอส ซี Hair Color ชุดนี้ต้องขอต้อนรับนะครับแม่นุชครับสวัสดีแม่นุชครับ
สวัสดีค่ะ
ดีค่
สวัสดี
แม่
ะ
ค่ะ
นุชค่
และที่สำ
สวัสดี
ะ
คัญคือ
ค่ะ
บี เอส ซี ส่งช่างผู้เชี่ยวชาญมาร่วมดูแลเส้นผมของแม่นุชด้วยต้องขอต้อนรับครับช่างเอกครับสวัสดีพี่เอกครับสวัสดีครับ
สวัสดีพี่เอกค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณแม่ครับปกติผมเยอะสีขาวเยอะแบบนี้นานแล้วหรือยังครับแม่
ปีหนึ่งค่ะ
โอ้โห
ปีหนึ่งแล้วแล้วปกติคุณแม่ทำไงกับกับการปกปิด
ค่ะ เอ่อก่อนแรกๆเลยก็คือ ทำสีผม
ค่ะ
ครับ
แต่เวลาเราไปซื้อเนี่ยเราเห็นสีข้างหน้าซองอะแต่มันไม่เคยได้
น่าใช้ ไม่เคยได้อย่างนั้นเลย
ไม่ตรงสี
ไม่เคยเลยใช่
เออไม่ตรงปกไม่ตรงปกว่างั้น
ไม่ตรงปก
<laughs> ใช่ค่ะใช่แล้วก็ยอมไม่ติด
เออ ยอมไม่ติดด้วย
อืม
ใช่แล้วก็เลอะหน้าเลอะแล้วก็ล้างไม่ออกสองสามวันไปแล้วเป็นอาทิตย์อะถึงจะออก
อ่า เลอะ อ่า อ่า
อีกอย่างก็คือเหม็น
อืม
อื
กลิ่นแอมโมเนียแรง
มแอมโมเนีย
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมแม่
แรง
เวลาที่เราย้อมอยู่เนี่ยก็เหม็นพอเสร็จแล้วไปนอนคือฉันต้องนอนดมกลิ่นมันทั้งคืน
อุ้ยไม่ได้คืนเดียวนะคุณแม่คุณผู้ชมค่ะมันอยู่เป็นอาทิตย์นะ
แบบเนี้ย ถูก
จนกว่าจะ
เออ
ต้องค่ะ
สระใหม่อีกนะ
ใช่นาน
ถูกต้อง แล้ว
เออ
มาก
ก็ไม่ติดเนี่ยแหละ
อ่า
อือหือ
ก็เลยอีกอย่างหนึ่งเหมือนมีไม้กวาดอยู่บนหัว
อืม ไม่กวาดโอ้โหเปรียบเทียบได้เห็นภาพนะ
เออ
ใช่ค่ะ
กระด้าง
นึก
ใช่
กระด้าง
ภาพออกเลยเออ
ก็เลยไม่ทำ
อืม
วันนี้พอบอกว่า บี เอส ซี Hair Color มากับพี่นก ไม่มีแอมโมเนียกลิ่นหอมบำรุงผมแล้วสภาพมันจะดีกว่าที่เราเคยใช้อยากลองใช่ไหมฮะ
อยากลองค่ะ ใช่เห็นพี่
อ่
อ่าเพราะงั้น
นกพูดแล้วอยา
า
เดี๋ยวเรามาพบกันอ่
กลองมาก
น่าจัด
า
ค่ะ
ไปนะฮะ
ต้องมาลองกันแต่ก่อนอื่นเนี่ยต้องบอกว่าคุณผู้ชมก่อนที่จะใช้นะคะ
จัดไป
บี เอส ซี Hair Care เนี่ยจะต้องมีการดีท็อกเส้นผมทีนี้ต้องถามพี่นกว่าทำไมต้องดีท็อกคะ
ใช่ คืองี้การที่เราดีท็อกเส้นผมก่อนเนี่ยเนื่องจากว่าบางครั้งเราใส่เจลใส่แว็กมา
ค่ะ
อือฮึ
ถูกไหมฮะแล้วก็ พูดง่ายว่าบางคนก็หนังศีรษะมัน โดยเฉพาะคนที่ผมขาวเส้นผมจะมีความมัน เพราะฉะนั้นเราต้องดีท็อกก่อน
ค่ะ
อ่า
มันเหมือนกับว่าทำให้ผมเราบริสุทธิ์ไง
อ๋อ อ๋
อืม
อ่า
อ
และบางคนถ้าทำสีมามากเนี่ยมันจะมีสารเคมีที่ตกค้างอยู่ที่หนังศีรษะ
ค่ะ
อ่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยพอเราทำซ้ำเข้าไปอะไรเงี้ยมันก็จะเกิดการทับผมอีก เพราะฉะนั้นเราต้องเคลียร์ก่อน
ครับผม อ่า
นี่
อ่านะคะ
ก็คือตัวนี้นะคุณผู้ชมอยู่ในเซตแถมอยู่ในเซตแต่ถ้า
นี่แหละ อ่า
อืม
โทรช้าคุณไม่ได้นะ
อ่า
บอกแล้วนะ แจ้งแล้วนะ
อ่า
โทรช้าไม่ได้คือตัวนี้แถม
เออ
อยากจะให้
อ่า
อ่ะ
พี่นกนะคะบีบเนื้อครีมให้ดู
โอเค
เห็นบอกว่ามันเป็นแบบ
งั้นเรามาดูเนื้อครีมกันใช่ค่ะ
อ่าคุณผู้ชม
มีสารอาหารอะไรเยอะมาก
อันนี้นะคะเห็นไหมฮะมันจะออกเป็นเทาๆนะ
เยอะเยอะเยอะ คือเป็นโคลนจริงๆอ่ะ
เป็นโคลนเกาหลีนะตัวนี้บอกนะนำเข้าจากฝรั่งเศสนะ
อ่า โอ้โ
ว้า
มัน
ห
ว
เกิดจากการทับถมของลาวานะคะ จริงๆแล้วโคลนเกาหลีเนี่ยมันมีสีขาว
ค่ะ
อ่า
นะคะแต่อันนี้เรามีส่วนผสมของ
มารุม
มารุม
มะรุม
อ่า
ด้วย
น้ำมันจากเมล็ดมะรุมไงอ่าเพราะ
อือฮะ
อ่า
ฉะนั้นเนี่ยมันก็เลย mix เข้าไปเหมือน two in one
อ๋
อื
อ่ามัน
ม
อ
ช่วยในเรื่องของการเคลียร์การล้างสารสิ่งตกค้างไม่ว่าคุณจะหนังศีรษะมันเป็นรังแค
อือ
อ่า
ฮะ
นะหรือคุณไปว่ายน้ำ
ค่ะ
ครับ
คุณไปเล่นน้ำทะเลคุณใช้ได้เลยเห็นไหมคะ
เป็นสูตรเฉพาะตัว
ใช
ที่ บีเอส
อ่า
่
ซี พัฒนาขึ้นนะ
โอ้โ
ใช่
ฮะเนี่ย
ห
นะคะไป
แล้วมันนุ่มคือยืนไกลๆตอนนี้ยังหอมเลยนะเพราะงั้น
อืม
หอมไหม
มันนุ่มแล้วมันดูแลเส้นผมได้เป็นอย่างดีคุณผู้ชม
แล้วการทิ้งไว้ไม่นานกี่นาทีคะพี่นก
โอ้ยไม่ถึงหนึ่งนาทีก็เคลียร์ได้
โอ้โหนะแป๊บ
อ่
แล้วนะ
แป๊บอะ
า
คะ
ต้องใช้คำว่าแป๊บจริง
อ่าเพราะนั้นตัวนี้บอกเลยว่าใช้ก่อนการสระผม
ครับผมแล้ว
ๆอ่ะ
เห็นไหมคะ
ถ้ามีคนทำให้อ่ะมันยิ่งสนุกนะเพราะว่า
ฟินเนาะ
อ่าฟินเลยค่ะ
มันฟินมันนวดให้ด้วยเอ
ใช่ โอ้โหแต่ดูในภาพแล้วดูดูตัวจริงแล้วพี่นุชผมขาวเยอะมากเลยค่ะ
อ โอ
เยอะเยอะ
้
นี่ปีหนึ่งอะ
เยอะมากพี่
เออ คุณ
ถือว่าเนี่ยนะขาว แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะพี่บอกก่อน
โอ้โ
อ่า
นะ
ห
อันนี้เห็นไหมคะเราลงโคลนไปแล้วนะคะพอเวลามันมีความชื้นเนี่ยมันก็จะเกลี่ยง่าย
อืม
อ
อ่
นะคะ
ื
า
แล้วก็ไม่ต้องทิ้งเวลานาน
ม
อืม
นะคะแค่คลึงคลึงหอมไหมคะ
หอมแม่
หอมค่ะ
หอมมาก
แม่แม่นุชบอกแล้วว่าหอมนะฮะ
หอมค่ะ
นี่ยังได้กลิ่นเลยคุณผู้ชมหอมมาก
เออครับผมเสร็จ
ค่ะ
นะคะ
เรียบร้อยนี่คือเสร็จเรียบร้อยหมักแล้วเรียบร้อย
เสร็จแล้ว นะคะ
อือหือ
อ่ะ
ดีท็อกแล้ว
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะอ่ะ
อืม
เดี๋ยวเราให้พี่นุชนะคะ ไปล้างผมแล้วเดี๋ยวกลับมาดูกันนะคะ ในขั้นตอนต่อไปค่ะ
อ่ะเดี๋ยวพี่นกจะให้ดูก่อนว่าหนึ่งซองเนี่ยนะคะมันจะมีสองช่องนะ
ค่ะ
อ่าฮะ
อ่านะคะก็คือมันจะมีช่องของที่เป็นตัวสี
อ๋
นะคะอ่าอันไหนเอ่ย
อืม
อ นี่เลย
นะคะตัวสีกับตัว developer นะคะ
ค่ะ
บอกก่อนนะคะว่าอันนี้คือเป็นสีที่ถาวรไม่ใช่สีเคลือบนะ
อื
อ่
อ่
ม
า
าการทำสีเนี่ยไม่ใช่เคลือบแค่แค่เกล็ดผมนะอ่ะเดี๋ยวพี่นก
อ่า
ค่ะ
จะเทให้ดู
และเม็ดสีเนี่ยนะคะคุณผู้
ครับ
อ่าเห็นไหมคะ
ชมนำเข้าจากอเมริกานะ
ใช่เห็นไหมคะ
โมเลกุลเล็กมากนะ
ใช่โอ้ย
อ่าเห็นไหม
ครับ
พี่นก
คะที่ว่าเนื้อสีมันมีความเงาไหมอ่าเห็น
เฮ้ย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 
หุยมองจากนี้เงามากเลย
ไหมคะ เห็นไหมคะอัน
โอ
ค่ะ
นี้คือ้สีนะคะ
นี่คือตัวสีนี่คือตัวสี
ใช่ที่ว่าเงาอย่างที่พี่นกบอกว่ามันมีส่วนผสมของน้ำมันมะกอกอยู่
อ่า
ค่ะ
ถูกไหมคะ
เชื่อแล้วเชื่อแล้ว
อ่าแล้วก็มีวิโปรตีนไอตัวขาวๆอันนี้คือ
อ๋อนี่
developer
อ๋
developer
ซึ่งเราจะต้อง
อ
mix เข้าให้ด้วยกันนะคะเวลาทำเนี่ยต้อง
อ่า
mix ให้เข้าด้วยกันนะแล้ว
ครับ
ค่ะโอ้นี่ไง
ถึงจะ ทำที่เส้นผมได้เลยสามารถทำเองได้เลยนะ
ค่ะ
แปลว่าคุณผู้ชมที่ซองยังไม่ถูกแกะ สองสิ่งนี้จะไม่ผสมกัน
ใช
ใช่ค่ะก็
่
อ่า
สามารถที่จะพับมุมเนี่ยเก็บไว้ได้อย่างเช่นพี่นกเนี่ยนะคะถ้าเกิดว่าเราทำสีไปแล้วเสร็จแล้วเนี่ยไอ้ช่วงจรมันชอบขึ้นมาก่อนใช่ไหม
ค่ะใช่ค่ะ
ครับ
พี่ก็จะตัดแค่มุมแล้วก็มาแต้มแต้มตรงจรอย่างเดียว
อืม อ๋
อ๋อ
นึกออกใช่ไหม
อ
ผสม
เรา
อ่า
ด้านนอกนิดเดียวตามใช้พอใช้เสร็จพับซองเก็บ
ใช่ใช่ พับเก็บแล้วเอาตัวคลิปเหน็บเก็บไว้ไม่ต้อง
อ่า
อ๋อ
แช่ตู้เย็นนะ
อ่า
ไม่ต้องแช่ตู้เย็นเอาไว้เวลาเราเติมใหม่อ่ะอันนี้ก็เริ่มขั้นตอน
อ๋อโอ้โห
คุณแม่เลือกสีอะไรพี่นกเลือกสีอะไรคุณแม่
การทำอันนี้จะเป็นสีน้ำตาลเข้มที่ว่าใช้น้ำตาลเข้มเนี่ยเนื่องจากว่าคุณพี่เขาเนี่ยพื้นผมเขาออกสีดำ
ครับ
ค่ะ
อืม
นะคะดำและผิวพี่เขาไม่ได้เป็นคนที่ผิวสองสีสามารถที่ทำน้ำตาลเข้ม
ครับ
อ๋
ได้
อ๋อ
อ
แต่ผมพี่นกเนี่ยจะใช้น้ำตาลน้ำตาลอ่อนช็อกโกแลต
อ๋
ครับ
อ่า
อ
อ่ะคุณผู้ชมคุณผู้ชมเลือกได้นะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำตาลเข้มหรือน้ำตาลเข้มประกายแดงหรือน้ำตาลอ่อนช็อกโกแลต
นะคะ ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
อ่า
ใช่เพราะอันนั้นเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับว่าความชอบด้วยส่วนหนึ่ง
นี่นะคะ
ครับผม
แล้วขึ้นอยู่กับผิวของเราด้วยอย่างพี่นกเนี่ยผิวแบบนี้พี่นกต้องการให้หน้าดูไบรท์ขึ้น
ค่ะ
อืม
พี่นกก็จะใช้น้ำตาลอ่อนช็อกโกแลต
อ่าดึง
สว่างนิดนึง
สว่างขึ้นนะคะอ่านะคะจริงๆอันนี้สามารถทำเองที่บ้านได้เลยนะคะ
หน้าเราหน่อยอ่า ใช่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 
ไม่ต้องมี
บอกเลยนะ
เออ
ช่าง
ไม่ต้องมีช่างแต่อันนี้เราต้องการความสวยงามค่ะ
อ่า
เออ
<laughs> นะคะ
คืออยู่บ้านเนี่ยผมทำมาแล้วคุณผู้ชมก็เทใส่มือเลย
ขยี้เลยใช่ไหมคะ
อ่า
ขยี้เลยอยู่เทใส่มือใส่ถุงมือเรียบร้อยนะฮะแล้วก็ผสมในมือแล้วก็เทแล้วก็ขยำลงไปบนหนังศีรษะบนเส้นผม
โอ้ง่าย
ไม่มี
เลย
ค่ะ
กลิ่นจริง
เนาะ
คุณแม่ว่าไงฮะคุณแม่
แล้ว
ไม่มีกลิ่นจริง
ไม่มีกลิ่น
เอ
นี่ยังไม่ได้กินเลยค่ะ
อ่า
อ
กำลังจะถามพอดีเลยว่าได้กลิ่นไหมเห็นไหม
ไม่มีแอมโมเนียจริง
เออ
ฮะ
มันไม่เหมือนเดิมที่เราเคยใช้ใช่ไหมแม่
ใช่ ถูกต้องค่ะ
อ่า
พี่อยากลองดมดูไหมว่ามันจะได้กลิ่นอะไร
อ่ะดมดมทั้ง
ได้กลิ่นหอมค่ะ
อ่า
ฝาเลยฮะ
หอมไหม
อ่ะดมดมดู
หอม หอมตั้งแต่ตอนเทแล้วค่ะ
อ
อ่ะจริงเหรอ
<laughs> ใช่
่าเพราะฉะนั้น
เพราะอันนั้น
หอมค่ะ
คุณผู้ชมอยากเปิดประสบการณ์ใหม่ในการปกปิดสีขาวบนผมบนศีรษะของคุณโทรตอนนี้ด่วน
ใช่คุณผู้ชมค่ะนี่เรามาเป็นแบบเป็นเซตใหญ่เลยนะปกติเนี่ยคือ
นะฮะ
หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบสาม บาทวันนี้ทั้งเซตเนี่ย่หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ
ใช
บาทคุณได้ไปหมดนี่เลยนะด้านหน้าที่วางอยู่
อ่า
ได้ไปหมดเลยนะ
เออ
แล้วอยากจะบอกคุณผู้ชมอย่างหนึ่งว่าคือสภาพเส้นผมแต่ละคนไม่เหมือนกันมีผมบางผมหนาระยะเวลาการทิ้งไว้นี่คือนานไหมคะพี่นก
ค่ะ ก็ขึ้นอยู่กับว่าเอ่ออย่างอันนี้นะคะนางแบบเนี่ยนะคะก็จะทิ้งประมาณ ยี่สิบห้า นาทีเพราะ
ค่ะ
อือฮึ
ผมเนี่ยถือว่าขาว แปดสิบเปอร์เซ็นต์
อ๋
อ๋อเยอะหน่อย
แปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วผมเขาเส้นใหญ่นิดนึงนะคะเพราะฉะนั้นเราก็ทิ้งนานนิดนึงแต่ถ้าเป็นคุณผู้ชายนะคะที่ว่าผมสั้นหรือว่าแค่ทรงธรรมดาอย่าง
อ อ่า อ่าถ้าอย่างพี่อย่างพี่เอกกับ
อ่ะ
พี่เอกเนี้ย
ผมอย่างเงี้ย
พี่เอกพี่ชัย
อ่า
โอ้ยอย่างนี้สิบห้าทีก็ติดแล้วค่ะ
อ่
โอ้ยแป๊บ
นะคะแป๊บ
า
เดียว
เดียวแป๊บเดียวค่ะไม่เกินนี้นะคะ
อ่า ครับผม
ถ้าผมบางๆก็ยิ่งเร็ว
อ่
โอ
นะคะเพราะสี
า
้
ตัวนี้มันสามารถที่จะซึมเข้าไปในสู่เนื้อผมได้ง่าย
อ๋อ
ครับ
นะ
ค่ะ
อืม
คะสูได้ง่ายนะคะ
นี่มองดูในถังสีที่ผสมคุณผู้ชมค่ะสีมันยังดูเงาเลยอะ
อ่า เงาไหมคะ
เออ
เงามาก
เงา
แล้วพอพอดูสดๆที่ศีรษะคุณแม่ มันเงาขึ้นจริงๆแล้วเราเริ่มรู้สึกว่าเอ๊ะสีขาวเมื่อกี้มันหายไปไหนฝั่งเนี้ยเริ่มหาสี
อ่า ค่ะ
โดนกลบแล้วอะโดนกลบแล้วอะ
ขาวไม่เจอแล้ว เออมันโดนกลบแล้ว
และแสบไหมคะหนังหนังศีรษะแสบไหม
ไม่ไม่ค่ะเย็นเย็น
เออ
อ่าไม่แสบ
เย็นใช่ไหม
อ่าไม่ไม่มีแอมโมเนียไม่เหม็นไม่แสบไม่ระคายเคืองนี่คือมิติใหม่แห่งการปกปิดผมขาวที่คุณจะดูสาวขึ้นหนุ่มขึ้นแล้วคุณผู้ชายทำเองได้นะ
ด้วยแล้วเย็น
ใช
หลายห่ลายคนอยากปกปิดผมหงอกผมขาวแต่ไม่กล้าไปร้านทำผมเพราะอาย
กลัวแก่
อ่า
กลัวแก่กลัวกลัวเข้าร้านผู้หญิงนะพูดง่ายๆทำเอง
สมัยนี้ไม่ไม่ถูกเลยนะพี่ชัย
เออ
พันกว่าขึ้นนะผู้ชมในการทำครั้งหนึ่งอะแล้วเขาไม่มีการมาดีทงดีท็อกให้คุณก่อนด้วยนะ
เออ ไม่มีไม่มีแต่เนี้ยแต่เนี้ยโทรก่อนละกันจบชุดแถมมีตัวดีท็อกซ์เป็นโคลนที่หมักไปให้คุณผู้ชมด้วยและที่สำคัญคือทำเองที่บ้านได้ไม่ต้องอายใครอ่า
ไม่มีนะ ใช่แล้วฟินมากคุณผู้ชมอูใช้ได้กี่ครั้งเนี่ยได้ไปสิบสองกล่องเนี่ยคุณใช้ได้ยาวๆเลยด้วยนะ
สิบสองกล่อง สิบสองกล่องสีเดียวทั้งหมดเลยเพราะงั้นคุณผู้ชมฮะเติมสีไหนชอบสีไหนแล้วมันจะเป็นสีนั้นตลอดทั้งปีเลยคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นน้ำตาลเข้มน้ำตาลเข้มประกายแดงรวมถึงน้ำตาลอ่อนช็อกโกแลตเลือกไปแล้วสิบสองกล่องแป๊บเดียวเองทั่วหนังศีรษะ
นี่ นี่
อ่ะเห็นไหมคะ
ใช่
ทั่วศีรษะแล้ว
เนี่ยเดี๋ยวช่วงกรอบหน้าตรงนี้นะคะเดี๋ยวดูไว้นะว่าเนี่ยมันจะมีรอยแบบเลอะๆอย่างนี้นะคะ
เออเออ
อ่ะใช่
แล้วเดี๋ยว
ใช่ใช่
ใช่ค่ะ
พอเราล้างเสร็จเราจะมาดูกันว่าเอ้ยมันยังติดอยู่ไหม
ใช่ใช่ อ่า
นะคะ นะคะบางทีเนี่ยช่วงตรงเนี้ย
เนี่ยเนี่ยจะตรงตรงเนี้
มันจะหายไป
นะคะ
ยเนี่ย
กับน้ำเลยใช่ไหมคะ
นี่ไง
ใช่ค่ะก็
โอ้โ
เนี่ย
คือพอเราล้างออกใช่ไหมคะเราขยี้เราสระแชมพูครั้งหนึ่งมันก็จะออกเลย
ห
อ่า
นะคะก็จะไม่ติดนะคะ
โอ้ นี่ไงคะ
อ่านะคะอันนี้เดี๋ยว
เสร็จแล้วเหรอคะพี่เอก
เสร็จแล้วค่ะ
โอ้ยง่ายมากนี่ขนาดมีช่างแป๊บเดียวยังไม่ถึงห้านาทีเองอะคุณ
เฮ้ย อ่ะอ่ะคุณผู้ชมอย่ารอช้าเพราะวันนี้คุณผู้ชมฮะมิติใหม่แบบนี้จะเกิดขึ้นกับคุณผู้ชมในการปกปิดผมขาวไม่ดูแก่ตามวัยที่เป็นและหลายๆคนจะได้ประกายสีผมที่คุณผู้ชมเลือกได้เต็มชุดเต็มทุกสิ่งอย่างตามที่ได้แถมไปในนี้ด้วยนะคุณผู้ชมครับ
ใช่แล้วค่ะก็มีให้คุณผู้ชมเลือกเลยนะคะว่าน้ำตาลอ่อนช็อกโกแลตน้ำตาลเข้มน้ำตาลเข้มประกายแดงสิบสองกล่องนะคุณผู้ชมค่ะย้ำว่าสิบสองกล่องนะคะและยังไม่พอค่ะยังมีนี่โคลนหมักผม สองร้อยมิลลิลิตร หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทนะคะโทนิกบำรุงเส้นผม สี่สิบมิลลิลิตร อีก สองร้อยเก้าสิบห้า บาทแล้วก็ซี่ Hair Treatment Wax สองร้อยมิลลิลิตร อีก หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทนะคะรวมทั้งหมดนี้นะคะอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบสาม บาทวันนี้คุณโทรให้ทันนะคะของแถมแน่นมากคุณจะไม่เจอแบบนี้อีกแล้วคุณผู้ชมค่ะทั้งหมดเนี่ย หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทรีบโทรมานะคะ ศูนย์ สอง สอง สาม แปด แปด เก้า แปด เก้า นะคะเดี๋ยวเราทิ้งไว้ ยี่สิบห้า นาทีแล้วเดี๋ยวกลับมาดูกันนะคะว่าสีบนศีรษะของคุณแม่นุชเนี่ยจะเป็นยังไงเดี๋ยวมาชมค่ะ
เออมันมันใช้ง่ายแล้วก็ใช้เวลาไม่มากเลยครับทำเองได้โดยที่ไม่ต้องไปพึ่งร้านเสริมสวยง่ายมากเลยครับมั่นใจ ของ บี เอส ซี
โอ้โหประทับใจมากเลยค่ะ เพราะว่ากลิ่นหอมนะคะ แล้วก็ย้อมติดทนนาน ย้อมได้นานมากก็ประหยัดเงินของเรา แล้วก็ประหยัดเวลาด้วยค่ะ
บี เอส ซี แชมพูเปลี่ยนสีผมใช้ง่ายปิดผมขาวได้แนบเนียนภายใน สิบ นาที และสีผมดูธรรมชาติด้วยค่ะ
คุณไว้ใจผลิตภัณฑ์จาก บี เอส ซี แชมพูเปลี่ยนสีผมได้นะครับ เพราะว่าเม็ดสีของเขาเป็นโมเลกุลเล็กครับ และนำเข้าจากสหรัฐอเมริกา ที่สำคัญคือสีติดทนนานด้วยครับ
และที่สำคัญนะคะ บี เอส ซี แชมพูเปลี่ยนสีผมค่ะ มีส่วนผสมของน้ำมันมะกอก สารสกัดจากถั่วเหลืองและวีตโปรตีน ช่วยทำให้ผมอ่อนนุ่มเป็นประกายเงางามค่ะ
ใครที่เคยใช้ผลิตภัณฑ์ย้อมสีผมเก่าๆนะครับ แล้วก็รู้สึกว่ามันเหม็นและระคายเคือง แต่คุณมาใช้ บี เอส ซี ชุดนี้บอกได้เลยว่าไม่เหม็นและไม่ระคายเคือง เพราะไม่มีแอมโมเนีย ไม่มีกลิ่นฉุน และไม่มีสารฟอร์มาลดีไฮด์ด้วยครับ
แล้ววันนี้นะคะคุณผู้ชมกับ บี เอส ซี Hair Care ค่ะ คุณเลือกได้เลยนะคะ มีทั้งหมด สาม เฉดสีให้คุณเลือกด้วยกันค่ะ น้ำตาลอ่อนช็อกโกแลตค่ะ น้ำตาลเข้ม น้ำตาลเข้มประกายแดงนะคะ คุณจะได้ไปถึง สิบสอง กล่องด้วยกัน มูลค่า เก้าร้อยสี่สิบแปด บาทค่ะ แล้ววันนี้แถมฟรีทันที เป็นโคลนหมักผม สองร้อย มิลลิลิตร มูลค่า หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท และโทนิกบำรุงเส้นผมนะคะ สี่สิบ มิลลิลิตร มูลค่า สองร้อยเก้าสิบห้า บาทค่ะ ยังไม่หมดค่ะคุณผู้ชมยังได้ Glossy Hair Treatment Wax นะคะ สองร้อย มิลลิลิตร มูลค่า หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท และทั้งหมดนี้นะคะ รวมมูลค่าอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบสาม บาท วันนี้คุณจ่ายเพียงแค่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท ได้ไปทั้งหมดเลยนะคะ จาก บี เอส ซี Hair Care ค่ะ รีบโทรมาค่ะ ศูนย์ สอง สอง สาม แปด แปด เก้า แปด เก้า ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะ และนี่ค่ะด้านหน้าผลลัพธ์ที่ได้จาก บี เอส ซี Hair Care นะคะ
โอ้โห
คุณผู้ชมดูเห็นสีไหมคะ ดูธรรมชาติคือบางคนเวลาโกกอ่ะสีมันจะเด่นดูไม่สวยแต่เนี้ย
อ่า
ดูเป็นคนผมสีนี้ตั้งแต่เกิด
เมื่อกี้
อย่าและอย่าเรียกคำว่าแม่นกแม่นุชนะคะ
อ่าแม่นุช แม่นุช
ต้องเรียกว่าพี่
พี่นุชนี่ไงแม่นุชเมื่อกี้กลับบ้านไปแล้ว
เออ กลับไปแล้วไม่รู้ไปไหนแล้ว
ที่นั่งอยู่นี่คือพี่นุช
แก่ๆเมื่อกี้หายไปแล้วโอ้สวยขึ้น
หายไปแล้วเนี่ยเป็นพี่เลยถามพี่นุชก่อนนะครับ
ใช่
ใช้เสร็จแล้วเห็นผมเราเองแบบนี้ นี่คือเซ็ตยังไม่เต็มที่นะ
ใช่ค่ะ
เซ็ตแค่อยู่บ้านเฉยๆ
อืม
รู้สึกยังไงบ้าง
อืม
คือถ้าเทียบกับที่เราเคยทำสีผมนะคะ
ค่ะ
ครับ
ขนาดนี้ถือว่าโอเคมาก
อ่าฮะ
ไม่มีกลิ่นล้างง่าย ล้างง่ายมากๆค่ะ
อือฮึ
ปกติเนี่ยถ้าทำสีผมเนี่ยจะล้างกว่าจะออกเนี่ยโอ้โห
โอ้โห
เป็นหลายวัน
แค่แค่ตอนเราล้างสีออกเนี่ย
ผมมาเคยหลายวัน เออ
ค่ะ
ก็นานมากแต่เนี่ยแป๊บเดียวล้าง
อืม
เห็นไหม
ง่ายค่ะ
ไม่เหลือคราบติดหน้าผากแล้ว
ใช่เพราะ
อ่ะ
ก็ตามขมับ
ว่าตอน
นี่ไง
เลย
ที่ใส่นี่
ลองดูสิคะ
เออ
เห็นคราบไหม
นี่นี่ไม่มีเลย
ไม่มีไม่มีไม่มี
ใช่ไม่มีเลยล้างง่าย
อ่า เห็นไหมคะ
อืม
ค่ะ
เนี่ยค่ะอ่ะเดี๋ยวพี่นกจะเปิดให้ดู
หายไปหมดเลย
เห็นไหมฮะเราเนี่ยค่ะที่บอกว่าตัวนี้เราการันตีเลยว่า
นี่ไง
ไม่มีคราบ
ใช่ค่ะ
บ่งบอกว่าคุณทำสีออก
เออ
แล้ว
อ่าฮะ
มานะ
เส้นผมดูพริ้วมากเลยค่ะพี่
ใช่ค่ะไม่
อืม
นกค่ะ
กระด้างค่ะไม่ใช่ไม่
ใช่ไหมพี่นุช
อืม
กวาด
ใช่ไหมไม่กระด้าง
ไม่ใช่ไม่กวาด
<laughs> มั่นใจมั่นใจ
ดูพริ้วไปตามแบบตามลมอ่ะพี่
ใช่ค่ะ เนี่ย
อืม
มันนุ่มนุ่มค่ะเนี่ยเห็นไหมคะ
โอ้โห
เออ
ก็อย่างที่บอกว่าเพราะว่าสีเราเนี่ยนะคะมันมีโมเลกุลที่เล็กที่
ค่ะ
ครับ
สำคัญไม่มีแอมโมเนีย
นี่ไงที่ชอบตรงนี้ใช่ไหมครับ
ไม่มีแอมโมเนียเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวแอมโมเนียมันเป็นตัวที่เปิดเกล็ดผม
อ่
ค่ะ
นะคะแล้วก็เราจะมีตัวบำรุงด้วย
า
อ๋อ
ครับ
นะคะอ่า
อ๋อนี่ไงคะใช่ไหมคะ อันนี้ก็คือเป็นตัวบำรุงด้วยนะคะคุณผู้ชม
อืม
อันนี้บำรุงหลังหลังเสร็จสีผม
อ่าใช่ค่ะหลังจากที่เราทำสีเสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ
อ่า
ค่ะ
อ่าบอกแล้วว่าวันนี้พี่นกจัดเต็มนะ
อืม
ใช่ค่ะ
เพราะนั้นเนี่ยหลังจากทำสีเสร็จเราก็ต้องมีบำรุงที่หนังศีรษะนิดนึง
อ่าได้เลยได้
อ่าก็คือ
อ่า
เลย
ตัวนี้
นะคะตัวนี้ Hair Glow
นะครับเป็น Hair Grow Tonic
ใช่ค่ะตัวนี้เป็น Hair Glow
ตัวนี้ แถมให้ในเซ็ตโทรก่อนรายการจบถึงจะได้
นะคะอ่าเห็นไหมคะ
ถ้าโทรหลังเราลารายการไปไม่ให้นะฮะ
ไม่ได้นะคะ ย้ำเลย
อ่า
อ่าพี่นกลอง
ว่าห้ามเลย
อ่า
ใส่ให้พี่นุชของเราหน่อย
อันนี้ ได้ค่ะอันนี้ใส่เน้นนะคะใส่ที่หนังศีรษะไม่ได้ใส่เส้นผมนะใส่หนังศีรษะนะคะ
อ่า
Hair Glow Tonic นะคะช่วยบำรุงรากผมให้แข็งแรงนะคะ
อ๋
ครับ
ฉีดไปเลยค่ะถ้า
อ
อ่า
ตรงไหนที่เรารู้สึกว่าผมเราจะบางนิดนึงเราฉีดแล้วก็เอาอุ้มมือคลึง
อือฮึ
อ๋อ
อ่านะคะตัวนี้บอกเลยว่าเรามีแอลกอฮอล์แบบน้อยมากๆตัวนี้เป็นมะกอก
อืม
olive
อุ้ย
ค่ะ
นะคะหอมไหมคะ
ชอบหอมหอมมาก
หอมมากค่ะ
หอมมาก
หอ
หอ
เลยอ่ะ
มมาก
มมาก
เราคิดว่าตรงไหนที่ผมเราบางเราก็ฉีดลงไป
อ่า
อ่ะตรงไข่ดาว
เลย นะคะอ่านะคะ
เออ ตามกระหม่อมงี้หรือ
เออ
ใช่
ตรงสองง่ามงี้
อ่านะคะฉีดลง
อ่ะใช
อ่า
่
ไปเลยตัวนี้นะคะมันจะเกิดการอ่าซึมเข้าสู่รากผมเรา
หนังศีรษะเลย
นะคะ
ค่ะ
นะฮะ
เข้าสู่หนังศีรษะเราเอาอุ้มมือคลึงนิดนึงจะรู้สึกว่า
นี่ นะฮะ
ทำไมคะ
ความรู้สึกเป็นไงคะ
เย็นไหม
เย็นค่ะ
เย็นด้วยหอมด้วยบำรุง
เย็น อ่า
หอมหอมหอมมาก
ด้วย อ่า แล้วผมค่อยๆโกรว์ขึ้นเรื่อยๆนะฮะ
<laughs> อ่านะคะเห็นไหมคะ
โอเค ใครที่แบบคันหนังศีรษะ หรือว่าหนังศีรษะมันหลุดลอกเป็นขุยเป็นอะไรเงี้ย
อ่า
ตัวนี้เอาอยู่หมด
ใช่ค่ะ
โอ้โห
นะฮะ
เป็นการบำรุง
เราเน้นไปเลยค่ะอ่านะคะอ่าสมมุติว่าอันนี้เราฉีดทั่วแล้วนะคะมันก็จะไหลลงมาเองนะคะ
อืม อืม
โอเคกับผมมาก
ดีนะ
โอ้โหชอบ
โอเคกับผมมากชอบมาก
พี่นุชชอบมากแบบนี้
ไม่ ไม่ไม่เหม็นไม่ขวาด
ไม่เหมือนเดิมๆที่เราเคยใช้ตัวนี้เปิดใจแล้วเปลี่ยนประสบการณ์การทำสีผมใหม่เลย
ถูกต้องค่ะ ไม่เหม็น ไม่เหม็นผมไม่กระด้าง
อ่าให้พี่ครับผม
แล้วก็ สีผม
ชอบ
ใช่
ได้ตามที่เราต้องการ
นี่คือน้ำตาลเข้ม
ถูก
นะครับ
เดี๋ยวลองแหวกให้ท่านผู้ชมดูสัก
ต้องค่ะ
ผมให้พี่พี่นุชหมุนแบบของเราเลย
หน่อยไหม อ่าอ่านะคะ
เปรียบเทียบกับก่อนหน้านี้ before เป็นยังไง
อ่าโอเคนะคะเดี๋ยวดูอันนี้นะคะคนมาใกล้ๆเลยอ่ะเดี๋ยวพี่นกจะแหวกเลยนะคะจากที่เคยนี่
นะฮะ อ่า ครับผมอ่
โอ้โหไม่มี
นะคะ
า
สักเส้นเลยค่ะ
เห็นไหมคะ
ไม่มีเลย
เห็นไหมคะ
พี่นกค่ะ
เก็บมิดชิดหมดเลย
อ่าเห็นไหมคะ อ่าเห็นไหมคะ
นะฮะ
แล้วสีผมดูแบบธรรมชาติม
อ่
ธรรมชาตินะคะเพราะอัน
าก
า
นี้เราเป็นอ่าอันนี้ใช้สีน้ำตาลเข้มนะคะ
ครับผม
ค่ะ
ที่ BSC เราไม่มีสีดำเนื่องจากว่าสีดำเนี่ยมันเป็นสีเม็ดสีที่ฝังลึกแล้วก็เวลาเราทำแล้วเนี่ยหน้ามันจะดูแข็ง
อ๋
ครับ
นะคะไม่เป็นธรรมชาตินะคะ
อ
อืม
อ่าอันนี้เห็นไหมคะ
โอ้โห
นี่เห็นไหมคะ
ดู
เพราะงั้น
เนี่ย
เป็นสีธรรมชาติ
แหวกตรง
เออ
จริง
ไหนก็ สนิทอ่่าแหวกตรงไหนเราก็สนิทนะ
ใช ถูกอืม
เมื่อกี้นี่คือ
คะ
นี
จับตรงไหน่ขาวโพลน
อ่า
<laughs>
เด่นมาก
<laughs> เห็นไหม
มันไม่
ใช่ไหม
คะ
หลอกตานะคะ
เออ
อ่าเห็นไหมคะ
จริงไม่หลอกตาด้วย
สีมันไม่หลอก
เนี่ย
ค่ะ
ตา
จากเทพธิดาหิมะเมื่อกี้
นะตอนนี้
กลับกลายมาเป็นเทพธิดาบนพื้นดินของเรานี่แหละนะฮะ
โอ้
ถูกใจ
สวย
สวย
มากค่ะ
จากบอกแล้วไงจากแม่นุชกลายเป็นพี่นุชได้แบบนี้มีแค่
แล้ว
บี เอส ซี อ่า Color ตัวนี้เท่านั้นที่ทำได้นะฮะอืม
ค่ะ อืมนะคะเพราะฉะนั้นถึงบอกว่าตัวสีผมเราเองเนี่ยนะคะก็อยากจะฝากท่านผู้ชมเนาะเพราะว่าตัวนี้เราไม่มีแอมโมเนียจริงๆ
ค่ะ
ครับผม
นะคะเราและกลิ่นเราก็ไม่ฉุน
หอมค่ะ
หอมด้วยนะ
อืมอืม
หอมค่ะ
คะแล้วก็มีตัวบำรุงด้วยนะคะอ่า
อ่ะเพราะงั้นต้องรีบจับจองกันหน่อยเพราะว่านี่คือสินค้าเป็นเซ็ตขายดีของบี
ใช่ค่ะ
เอส ซี ลงจอที่ไหนเมื่อไหร่ขายหมดทุกทีแล้วยอดเยอะมากเพราะงั้นวันนี้คุณผู้ชมนี่คือท้ายรายการถ้าไม่รีบจับจองตอนนี้ของแถมจะหมดและอาจจะไม่ถึงมือคุณผู้ชมนะฮะ
ใช่ค่ะด้านหน้าคุณผู้ชมนะคะยกเซตทั้งหมดเลยนะคะสิบสองกล่องนั่นเองคุณผู้ชมให้คุณเลือกสามสีเลยนะคะว่าคุณจะเอาสีน้ำตาลอ่อนช็อกโกแลตสีน้ำตาลเข้มหรือว่าน้ำตาลเข้มประกายแดงเลือกเลยนะคะสิบสองกล่องเนี่ยมูลค่าอยู่ที่เก้าร้อยสี่สิบแปดบาทและฟรีทันทีเป็นคนหมักผม สองร้อยมิลลิลิตร นะคะมูลค่าหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทโทนิกบำรุงเส้นผมค่ะ สี่สิบมิลลิลิตร มูลค่าสองร้อยเก้าสิบห้าบาทและยังมี Glossy Hair Treatment Wax นะคะ สองร้อยมิลลิลิตร มูลค่าหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทและยกเซตแบบนี้คุณผู้ชมค่ะปกติเนี่ยราคาจะอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบสาม บาทวันนี้ บี เอส ซี Hair Care นะคะเขาจัดโปรโมชั่นดีจริงๆเหลือเพียงแค่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเองนะคะและรีบโทรมาตอนนี้เลยนะคะคุณผู้ชมค่ะในราคา หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทที่เบอร์ ศูนย์ สอง สอง สาม แปด แปด เก้า แปด เก้า จาก บี เอส ซี Hair Care นั่นเองค่ะ
ครับท้ายรายการจริงๆแล้วครับให้พี่นุชฝากประสบการณ์อีกครั้งหนึ่งว่าทำไมถึงต้องใช้ บี เอส ซี ชุดนี้ครับ
อ่าผมนุ่มนะคะไม่กระด้างไม่เป็นไม้กวาดไม่มีกลิ่นไม่ต้องทนกับกลิ่นแอมโมเนียไปหลายๆวันค่ะ
แล้วสีผมถูกใจไหม
ถูกใจมากค่ะ
ถูกใจมากนะฮะใช้ใช้ง่ายใช้เองก็ได้ด้วยพี่นกครับสุดท้าย บี เอส ซี ชุดนี้ถึงคุณผู้ชมหน่อยครับ
ค่ะก็ยังไงก็ฝากด้วยนะคะ อย่างที่บอกว่าในผลิตภัณฑ์ของตัว บี เอส ซี Hair Care เองเนี่ยนะคะเรามีหลายตัวนะคะแต่ตัวที่สำคัญนะคะก็คือว่าตัวสีผม Hair Color ตัวนี้นะคะซึ่งปัจจุบันเนี้ยคนผมขาวก็เยอะนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยยังไงของเราเนี่ยไม่มีแอมโมเนียแล้วแถมยังมีตัวบำรุงอยู่ในเนื้อสีด้วยนะคะแล้วก็เม็ดสีนำเข้าจากอเมริกาด้วยนะคะยังไงตัวนี้ขอฝากไว้ด้วยนะคะ
ครับผมวันนี้ขอบคุณพี่นกแล้วก็พี่นุชที่มาร่วมรายการกับเราด้วยนะครับขอบคุณ
ขอบคุณมากนะค
ค่ะขอบคุณ
ครับขอบคุณ
ะ
ค่ะขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
วันนี้รายการจบลงแล้วนะคะ คุณผู้ชมค่ะ ครั้งหน้าเดี๋ยวเรามาติดตามกันว่า บี เอส ซี Hair Care นะคะ จะมีผลิตภัณฑ์อะไรที่น่าสนใจมาฝากคุณผู้ชมในราคาประหยัดแบบนี้อีก วันนี้เราทั้งสี่คนลากันไปก่อนนะคะ ขอบพระคุณทุกการติดตาม สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ